วันที่ 2 มิถุนายน 2565 เวลา 15 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ผู้แทนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาด โรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 3 มิถุนายน เวลา 10:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี พร้อมหัวหน้าส่วนงานราชการในจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ณ อ่างเก็บน้ำทวัชชัย ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 4 มิถุนายน เวลา 13:15 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดกล่าวต้อนรับคณะนักกีฬา และกล่าวเปิดการจัดการแข่งขันเซปักตะกร้อเยาวชนหญิงชิงแชมป์แห่งประเทศไทย พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์สดทางช่องไทย PBS โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมชมและร่วมเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาในการแข่งขันครั้งนี้ ณ สนามแข่งขันเซปักตะกร้อโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้ามาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในเวลาต่อมา นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี ด้วยจังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 2-5 มิถุนายน 2565 ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 5 มิถุนายน เวลา 8:30 น.ถึง 18 น.นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมชมและเชียร์ พร้อมทั้งร่วมพิธีปิดการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 6 มิถุนายน เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพร ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีต่อมาเวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมการดำเนินการติดตามปรึกษาหารือการขยายโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครั้งที่ 4 ซึ่งมีนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนา เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วย โดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 11 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมส่งผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียรุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีกลับภูมิลำเนาวันที่ 7 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมมอบของสงเคราะห์ให้กับผู้ยากไร้และรายได้น้อยปีงบประมาณ 2565 โดยมอบถุงยังชีพจำนวน 3 ชุมชนได้แก่ ชุมชนวัดบึง ชุมชนโรงพยาบาล ชุมชนทุ่งเจริญ วันที่ 8 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม เตรียมความพร้อมกำหนดการจัดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดด้วยจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนราชการสถานศึกษาพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดการจัดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปี 2565 ในวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 14 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมเพื่อวางแผนขุดลอกคลองคูเมืองร่วมกับคณะทำงานของกรมชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดณห้องประชุมปัทมานนท์ชั้น 2 เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดภายในวันเดียวกัน ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพบปะประชาชนโครงการหน่วยสาธารณสุขสัมพันธ์ปีงบประมาณ 2565 โดยดำเนินงานออกหน่วยบริการตามชุมชนได้แบ่งออกเป็น 3 เขตให้ครอบคลุมพื้นที่เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยกิจกรรมประกอบไปด้วยตรวจโรคเบื้องต้นให้คำแนะนำวางแผนคุมกำเนิดปรึกษาปัญหาสุขภาพตรวจภาวะโภชนาการรณรงค์การใช้ทรายกำจัดลูกน้ำยุงลายรณรงค์การวางยาเบื่อหนูเพื่อป้องกันโรคเลปโตสไปโรซิสบริการนวดคลายเครียดเพื่อสุขภาพบริการตัดผมชายหญิงและบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ณชุมชนพิพิธภัณฑ์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ผังเมืองรวมเมืองร้อยเอ็ดเพื่อกำหนดระยะเวลาในการจัดทำงานประเมินผลการเปลี่ยนแปลงสภาพการและสิ่งแวดล้อมการบังคับใช้ผังเมืองรวมกรณีดำเนินการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติการผังเมืองพุทธศักราช 2562 ณ ห้องประชุมปัทมานนท์ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดภายในวันเดียวกันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิต กฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนพญานาคอ่างเก็บน้ำธวัชชัยตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 10 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2565 ณ วัดป่าเรไร ชุมชนวัดป่าเรไร เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 13 มิถุนายน เวลา 11 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมทั้งมอบนโยบายในการทำงานให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 13:30 น.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิต กฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 1 โดยมีนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 14 มิถุนายน ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การตรวจประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการประชุมมีการมอบนโยบายในการทำงาน ณ ห้องประชุมปัทมานนท์ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในเวลาต่อมา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม ผู้จำหน่ายสินค้าตลาดชุมชนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยในวันนี้มีผู้แทนชุมชนจากชุมชนต่างๆ เข้าร่วมประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้า เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่ถูกหลักอนามัย ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 15 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประเมินมาตรฐานขั้นต่ำ การจัดบริการสาธารณะของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำปี 2565 และการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านสาธารณสุข ประจำปี 2565 โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 16 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ณ ลานอเนกประสงค์วัดบึงพลานชัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 13:30 น.นายเรืองรัตน์ รัตนภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 5 ประจำปี 2565 โดยมีนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 17 มิถุนายน เวลา 9:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ร่วมใจพัฒนาสิ่งแวดล้อม ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออก ณ ชุมชนท่านครเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติบัตร โครงการสนับสนุนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2565 กิจกรรมสานตะกร้าหวายเทียม ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรครั้งนี้ ณ วัดป่าเรไร ชุมชนวัดป่าเรไร เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 18 มิถุนายน เวลา 10:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองนครนายก ณ สหกรณ์ออมทรัพย์ชุมชนหนองย่ามาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 21 มิถุนายน เวลา 8:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี เปิดการประชุมการถอดบทเรียน สรุปผลภายใต้โครงการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง ชุดที่ 3 ณ ห้องประชุมสายน้ำผึ้ง ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 22 มิถุนายน เวลา 7:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทำบุญโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมในครั้งนี้ ณ โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 23 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เข้าร่วมพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน และร่วมกิจกรรม มหกรรมคนอำเภอเมืองร้อยเอ็ด คุณภาพชีวิตดีประจำปี 2565 โดยมีนายอภิรัตน์ป้องกัน นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ภายในวันเดียวกัน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับนางอริสาปิ่นประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ นายสารสินสิริสถาพร ที่ปรึกษาสำนักงบประมาณ พร้อมคณะผู้ตรวจ พร้อมทั้งลงพื้นที่ พร้อมคณะผู้ติดตามเพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆของทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ภายในวันเดียวกัน ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมวางแผนการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ต้นแบบด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถประเมินศักยภาพพื้นที่ต้นแบบ และแหล่งเรียนรู้การจัดสิ่งแวดล้อมเมืองยั่งยืน ในระดับประเทศและภูมิภาคอาเซียนของตนเองได้ ณ ห้องประชุมสายน้ำผึ้ง ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 24 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพิจารณาจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 ซึ่งทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในฐานะผู้ให้เช่าขอเสนอที่ประชุมพิจารณาโดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมเพลินจิตศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จวันที่ 27 มิถุนายน เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพบปะอาสาสมัครชุมชนหรืออสม.เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชนประจำเดือนมิถุนายนปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.ได้รับความรู้เพิ่มเติมและประสิทธิภาพในการดำเนินการแก้ไขปัญหาสุขภาพให้กับประชาชนณห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 28 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเปิดประชุมประจำเดือนมิถุนายนครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมและได้มอบโล่รางวัลให้นักกีฬาโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน 2565 ที่ได้รับรางวัลระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับประเทศและระดับเอเชียเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนพร้อมทั้งประดับอินทนูให้แก่พนักงานครูเทศบาลที่ได้รับการแต่งตั้งเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญจำนวน 4 รายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูที่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมในการประชุมณห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 15 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีรดน้ำศพคุณแม่วิมลรัตน์กิตลักษณ์ซึ่งเป็นคุณแม่ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดณ ศาลาพุทธานุสรณ์วัดบุรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 29 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนงานราชการหัวหน้าหน่วยงานและนายอำเภอครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 ประจำเดือนมิถุนายนโดยมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 30 มิถุนายน เวลา 8 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในการจัดกิจกรรมทำบุญตลาดหนองแคนประจำปี 2565 เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจส่งเสริมกิจกรรมสามัคคีกันระหว่างผู้ประกอบการค้าในตลาดโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ณตลาดหนองแคนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดอบรมโครงการความปลอดภัยด้านยาใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลคุ้มค่าปลอดภัยไม่ซ้ำซ้อนเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ในการเลือกใช้ยาสำหรับผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและอาสาสมัครสาธารณสุขประชาชนมีความรู้และมีการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลเพิ่มขึ้นณห้องประชุมสายน้ำผึ้งศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดภายในเวลาเดียวกันนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมชี้แจงแนวทางจัดการแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 28 ประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 21-24 กรกฎาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงานการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน ได้แสดงความรู้ความสามารถ และการกระตุ้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาศักยภาพในการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมประดับฟ้าโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ด